Action
เปิดหมดแล้วใช่ไหมหมดแข่งเหรอ
เป็นสกู๊ปสอนนะคะ เมื่อกี้เราได้ชมบอลสาระไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมยามว่างของเด็กสาระกันนะคะ
มีแล้ว
ความเกรียนไม่เข้าใครออกใครค่ะ
อ่านหนังสือค่ะอ่านหนังสือ
เริ่มจากคนแรก ทางนู้นเลยค่ะ ออมค่ะ เกรียนค่ะ ดูสิคะเล่นเกม โชว์หน่อยค่ะ เล่นเกมอะไรคะ
ไปนั่งลุกไปสิไปนั่งลุกไป
เกม VB เกม VB
เกมอะไรคะ
VB
เดี๋ยวเป็นข่าวค่ะ
อายค่ะนี่ค่ะสาระคนที่สองทำอะไรคะ
หล่อสุด
เมาค่ะ
ไว้
เมาทุกวันครับ
ดมกลิ่นก่อนนะคะ โอ้โห เนื้อค่ะ เนื้อเลย
ใครต่อคะ
คนที่สามค่ะ รุ่นพี่ปี4แล้ว ดูค่ะ อ่านหนังสือ
นี่
หนังสือบอล อย่าไปเครียดนะคะ
ชนอ่ะเอาชนอ่ะ
นี่ค่ะปรึกษากันอยู่ว่า ชนยังชนยัง
จะชนมึงเนี่ยแหละ
ว้ายจะดีเหรอคะ
โอ้ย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 อย่าเซ็นเซอร์ อย่าเซ็นเซอร์
หาแฟนเด็กหอนค้าสักคนที่อยู่กับผัวอยู่
เนี่ยค่ะ กำลังหาแฟนเด็กหอการค้า
กับหออยู่ที่หอมัน
อยู่กับผัวค่ะ
อยู่กับผัว
มีผัวอยู่สองคนค่ะ
แนะนำเพื่อน
ผัวมีสองคนนะคะ
ครับ
ก๊อฟแล้วก๊อฟเอามาไว้ไหนอะก๊อฟ
ว้าย
มาแย่งกัน
รักทุกคนเลยจ้า
นี่ค่ะนี่ค่ะ ไอ้รอ ไอ้รอ ไปค่ะ
ไป หมดความหล่อแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นี่ใครคะนี่ใคร
มาแล้วแล้วก็ไปเลยครับ
มาแล้ว
แล้วก็ไปเลยครับ
มาแล้ว
อันนี้สุดที่รักใครคะ
โอ้
ทำเป็นหน้าซีด
สุดที่รักค่ะ สุดที่รัก
อะไรแค่นี้เหนื่อยแต่
เมื่อกี้เล่นบอล อยู่ดีๆล้มเลยค่ะ ล้ม
ขาอ่อนขาอ่อน
ขาอ่อนทั้งพี่ทั้งน้อง ไม่ได้แซวนะคะพูดความจริง
อันไหนอีกคะ ไปไหนคะ
อะไรคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ
นี่จ่าเลยเร็วไป
อะไรอะไรอะไร
จ่าเลยค่ะ
นี่ครับนี่คือแฟนของแป้งครับ
อะไร
นี่คือแฟนของแป้ง ใช่ไหมคะแฟนของแป้ง
ไม่จริง
แป้งไม่ใช่ใจอ่อนนะคะ
แป้งเครียดไปเลยค่ะ
ขาอ่อนเลย
เป้เป้ใจอ่อนยังคะ
ใจอ่อนยัง
ปุ้ยคุยด้วยเมื่อกี้
ใจอ่อนแล้วใช่ไหมคะ
ร้องไห้ค่ะ ปุ้ยอย่าบอกเราเลย
ใจอ่อนยังคะ ใจอ่อนแล้วโอเคค่ะ
หยุด ปุ้ยยังไม่แม่ลืมตามาเห็นอะไรหรือเปล่า
ลืมตาแล้วลืมตา
ลืมตาแป้งถ่ายนี่ลืมตามาจะเห็นแบบนี้ค่ะ เห็นแบบนี้ เย้ ใครเขียนมาอีแป้งแน่นอนเลย
โอ้ยนั่งทำตั้งนานแล้วเนี่ย
เห็นชัดปะคะ
ไปชูป้ายเนี่ย
ชัดค่ะชัดชัดชัดค่ะ
เห็นชัดปะคะ ลืมตานะคะลืมตา สงสารเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยวออกไปเชียร์
จากเพื่อนที่สงสารนะจะกลายเป็นสมน้ำหน้า เรามา คุยกับหนุ่มขี้เมาดีกว่า เสาร์อาทิตย์นี้เราคงไปกินเหล้ากันไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขาจะต้องเลือกตั้ง
ครับมีแข่งบอลนะครับผม
หัว
แป้งเกือบโดนบอล
ดีปีดีดีดี นิดนึงต่ำอีกนิดนึง
เนี่ย
ครับ
เวลาไปมาก็จะไปด้วยกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าพี่เขาคุ้มครองได้
หรือเปล่า
นั่งรถก็ฟรีค่ะกินข้าวพี่เขาก็เลี้ยงค่ะ
นี่ครับเพิ่งไปมาครับกลับไปกับรุ่นน้องครับโดนไป500-600ครับ
ใช่ค่ะไปกับเพื่อนก็โดนเหมือนกันค่ะ
โดนหมดครับ
เขาเป็นคนหน้าตาดี มีแฟนนมใหญ่ๆอะค่ะ
ชื่อหนูตานะคะ
ชื่อหนู
ว้าว
นั่น
โอ้ย
คนนั้นไม่ใช่แฟนนั่นคือเมียเก่าครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ย ระวังข้างหลังอะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นิ้วบังนะคะ
นี่เป็นเกย์ครับไอรินครับ
ไว้
ไอ้ปวก ดูดิคะดูดิคะวันๆไม่ทำหาอะไรเลยค่ะดูหนังสือผู้หญิง
<laughs> จะแต่งตัวไงดูว่าพรุ่งนี้จะแต่งตัวยังไง
ให้ดูหนังสือผู้ชายไหม
ก็เป็นแฟนกันอยู่อะค่ะ เป็นแฟนกันอยู่
เหรอ เฮ้ยลืมตาแล้วเว้ยลืมตาแล้ว
แป้แล้วลืมตาแล้ว
ลืมตาแล้วจะเจออะไรดีๆในชีวิต
แป้สงสารมาก
โอเคโอเคโอเค
เครียดแป้เก็บด้วย
ขี้สงสารเชื่อ
แป้เก็บ ออมสมน้ำหน้า พอ
เก็บแล้วเปิดอ่านด้วยเปิดอ่านด้วย
เก็บแล้วเปิดด้วย
เปิดอ่านก่อนเปิดอ่านก่อน
โอ้ยเปียกน้ำเลยเนี่ย
ไหมเปลี่ยนละเปลี่ยนกิจกรรมก่อน
ไอออมให้กูดูก่อน
เปิดอ่านก่อนเปิดอ่านก่อน
หัว
แม่แดง
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สุดหล่อเรามาแล้วสุดหล่อเรา เหนื่อยไหมคะเหนื่อยวันนี้เราขอสัมภาษณ์หน่อย วันนี้เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยมั้ง
ว้าย
ไม่เหนื่อยมั้ง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยใช่ไหมคะกระดาษทิชชู่มีไหมคะกระดาษทิชชู่
แล้วแต่อะไร
สนุกสนุก
เอาไหมคะ
เข้าบอกเลยเข้าบอกเลย
ร้อนไหมคะดูรูปผู้หญิงไปก่อนนะคะเล่นบอลเสร็จก็ต้องเล่นกิจกรรมในร่มบ้างนะคะ
กีฬาในร่มก้มและแทง
ใช่
สนุกเกอร์
เก่งมากค่ะก๊อฟ
จะตลกไปไหน
อีนี่ก็หัวเราะตลอดนะคะ
นี่คือหนูกลางค่ะ
บ้า
ไหนโชว์หูนี้
เจ้าหือ
คนเขาก็รู้หมดถือว่ากลาง
อยากให้ช่วยมาจิกมาจีมาจี
นี่เรา
เออ
ก็ไม่เก็บ
ก็เมื่อกี้เจอหน้าน้อง
ขึ้นมาเรา
เจอหน้าน้องเคค่ะ อดไม่ไหวจริงๆค่ะน้องเคเขาเต้นน่ารักมากเลย
ค่ะ
ค่ะ ไป
อันนั้นช้างนะคะช้างช้าง
ช้างค่ะแป๊บ
ช้างแฟนหมึกนะคะไหนไหนช้าง
ไม่ใช่ค่ะแฟนหมึกไม่ได้ค่ะหมึกอยู่ในทะเลต้องเป็นควานช้าง
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าสมมติว่าช้างลงไปหาหมึกน้ำจะขึ้น
เดี๋ยวเต้นต่อพีมีแฟนมาเล่นด้วย
อ้าว
อ้าวอาบน้ำดิเว้ย
อ้าวดูอยู่เหรอ